สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำทาโกยากิด้วยเตาทาโกยากิระบบแก๊สจำนวน 2 หัวเตาของ Samurai Kitchenware จะทำง่ายขนาดไหนไปชมกันได้เลย เริ่มจากจุดเตาแก๊สแบบนี้ทั้ง 2 หัวเตานะครับผม เมื่อกระทะเราร้อนได้ที่แล้วก็จัดการนำแป้งที่เราเตรียมมานะครับ บีบใส่ลงหลุมแบบนี้ได้เลยครับ ค่อยๆบีบไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ตัวกระทะจะเป็นกระทะเหล็กหล่ออย่างดีเคลือบเทฟลอนอย่างดีไม่ติดกระทะ จึงช่วยทำอาหารได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับร้านค้าที่ต้องการทำทาโกยากิปริมาณมากๆต่อวัน ข้อดีของระบบแก๊สนะครับ ข้อ 1 ประหยัดค่าเชื้อเพลิงกว่าระบบไฟฟ้า ข้อ 2 ความร้อนทั่วถึงเตามากกว่า ข้อ 3 ทนทานและใช้งานได้นานกว่าเดิม และเราจะทยอยใส่ไส้ลงไปแบบนี้เลยครับ จากนั้นก็ค่อยๆพลิกนะครับผม นี่พลิกให้ครบทุกหลุมเลยนะครับ ดูสิครับ ไม่มีติดกระทะเลยสักนิดเดียว เมื่อพลิกเสร็จแล้วก็บีบแป้งลงรอบที่ 2 ได้เลย นี่บีบให้ครบทุกหลุมนะครับผม บีบเสร็จแล้วก็ค่อยๆพลิกกลับมาให้เป็นวงกลมนะครับ นี่ดูสิลื่นไหลไม่มีติดกระทะเลย นี่เมื่อเป็นวงกลมเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ จากนั้นก็นำมาจัดเรียงใส่จานให้สวยงามได้เลย จากนั้นเราก็บีบซอสทาโกยากิลงไปได้เลยครับ โรยด้วยปลาโอแห้งนิดนึงนี่ จากนั้นก็โรยด้วยสาหร่ายครับ นี่และเมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย ถ้าหากใครสนใจสามารถทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย